อีหลา
จ้าอ้าย
ดอกกุหลาบเนี่ย ดอกละยี่สิบบาทดิ
แม่นจ้าอ้าย
เอาห้าดอก
โอ้ยห้าดอกน่ะบ่มีประโยชน์หกดอกหนึ่งร้อย
หกดอกหนึ่งร้อย
แม่นจ้า
แถมดิครับ
จ้า
ฮะตั้งแต่ตอนผมเป็นเด็กน้อยเนี่ยแม่ผมกับพาไปหาขายดอกกุหลาบจังสี่แหละครับ
บ่
แมนเอาจังสั่นเอาหกดอกไปเลยครับ
อัน
โอเคจ้าอ้าย
สแกนจ่ายด้วยครับ
พร้อมเพย์บ่มีเหรอ
สแกนครับ
แม่ เอาพร้อมเพย์มาบ่
พร้อมเพย์จังไดเงินโทรศัพท์แม่กับบ่มีนี่ขายมาลงทุนดอกกุหลาบเบิดแล้ว เอา
เอา
มันคือหัวขวนข่อย
เฮ้ย
ไอ้ดีใจยังไงบ่นี่อีหล่ะ
เอ่อเส้นไว้ก่อนก็ได้จ้ะ
เส้นเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจังมาน้ำหมอเด้อ
จ้าจ้า
เดี๋ยวให้เจ็ดร้อย
เฮ้ยโอเคเลยจ้ะอ้าย
อ่า
เดี๋ยวจ้ะอ้าย
ครับ
ดอกกุหลาบเนี่ยงามงามต้องเอาไปให้ใหญ่คนพุ่นเพราะเพราะว่าน่ะเล่าน่ะเป็นคนผู้งามผู้งามต้องคู่ควรกับดอกกุหลาบงามๆจ้าอ้าย
จะสติล่ะ
<laughs>
เข้าติ
แพ้ว อาจารย์เฮาให้
โอ้ยบ่ต้องให้ดอกนกเดี๋ยวเขาเอาเงินให้ที่หลังก็ได้ดอก
บอกว่าบ่ต้องให้แต่เอามือจับเร็วคักแท้ อะ ให้ว่าต้องเอาเงินขึ้น
อีหลีบ่
อีหลี เขาบอกว่าดอกกุหลาบงามๆก็ต้องคู่กับคนงามๆ
อ้ายจ้า ถ้าบ่มักดอกกุหลาบเอานาตาลีก็ได้นะจ๊ะ
เอาเจ้าสิเอาลอตเตอรี่ใบหนึ่งเส้นอีกเด้อ
จ้าอ้าย
อาจังไหนจังว่าเอาเอา คือบ่ให้เรียกเบอร์
เอาจับให้จังซี่แหละจังมีโชค
บอกครับ
จ้า
โอเคครับผม
ตัวได้ละนก
สามหนึ่ง
โอเคเลย จัดเต็มเลยงวดนี้ เฮ้ยอีหลา คือคนหูผู้ดีเถอะอีนาง
ขอบคุณจ้าเอ้ย
เอาจังสี่คันอีหลากับอีแม่น่ะอยากขายหมดนี่ เอ่ยมีแนวทางเด้อ เห็นบ่ต้นโพใหญ่ๆยืนข้างโรงเรียนน่ะคนหลายหลายอยู่โรงอาหารพร้อม ถ้าอยากขายหมดนี่ไปเลยแม่
อีหลีบ่ล่ะ
แม่จ้า ไปเลยจ้าแม่
ใส่ไปอุ๊ด
เอา
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
แม่ค้า
ไปเลยจ้ะแม่
แม่ค้าน้อยไหม ปัดน้องใหม่กับมี่มีหอดผักบุ้ง
มันระมัดระวังเนาะ
พุ่นละจ้าย่างตรงไปพุ่นละเดี๋ยวนี้บ่มีคนซื้อดอกจ้า
คู่ใจดำบ่มีน้ำใจ
เพราะว่า
เขาเบาแล้ว
เขาเบาแล้วก็เลยบ่ได้เบาซะ
นก
<laughs> ฮะ
นก นก
ไปเฮา
ฮะ
นก
อิหยัง
เขาก็อยากได้ดอกไม้คือกันแหม
เอาอยากได้จังไหนแม่ค้าไปแล้ว แม่ค้าไปแล้ว
โอ้ยอีห่ามึง อีอ้วนมึงน่ะเหมาะกับดอกวานคีพุ่น
โอ้ย
แรง
แต่มันจักมันอีอย่างโสตะกันยากแต่ละแม่ค้าดอกกุหลาบยากแต่ก็แม่ค้าลอตเตอรี่ยากแต่ก็แม่ก็ลูกเอา
เพิ่นหายเนาะ ลอตเตอรี่ เจ็ดสามหนึ่ง
น่าจะมีศูนย์เก่าเนาะเฮาว่า
บ่ทันหอดใสอยู่บ้านนี้เบิดคาบกูแล้ว
เอา
บ่ทันเลยสอนซ้ำ
เอาคือเบิดเร็วแท้
กูขามันเบิดแล้ว
โอ้ยเสียจังไหนปะเนี่ย เอาจังซี่
เฮ้ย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 
เอา เฮ้ย
โอ๊ย
ไม่ยังเร็ว
เกิดยังเกิดเนี่ย
เป็นยังล่ะ
ยังล่ะสู
เอ้า
ไม่ยังล่ะ
ไม่ยังเราสู้
เก็บกระดาษไปก่อนมือส่งงาน
ผู้ใดไปยังล่ะ
ยังล่ะ
อีหยังแบบแบบเมื่อกี้
มันคือน้ำปากแก
โอ้
อ้าว
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยหยุดหยุด
โอ้ ย
หยุดหยุด
โอ้ยมันคือหนังขายยาหนังกลางแปลงทำไมมันยังกะโอ้ยกระดอกกระเดียเป็นตะย่านให้โอ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ย หยุด หยุด
มึงมันมาอยู่ราชภัฏ
ถอยออกไปนิดนึงถอยออกไปก่อนถอยออกไป
ฮะมึงมันมาอยู่ราชภัฏนี่ฮะ
เออกูน่ะราชภัฏนี่นะมึงมาจะใส่เนี่ย
พวกกูมาแต่เทคนิค
เอาใจสัตว์เอากูมาละ
มา
ตีแล้วลูกศิษย์กู
โอ้
ว้าย
โอ้ย จังจีสะดอกใจเย็นๆใจอ่อนๆหวานๆเป่าที่ที่หย่อมแหลกๆเป่าค่อยๆสักก้อน คือหมู่คุณครูกับเด็กหน่อยเนี่ย เลี้ยนวาดเขียนกันอยู่ใต้ห่มไม้ เบิดห้องมีตั้งแต่กัดเทยรวนๆเลี้ยนวาดรูปมันบ่เป็นซุ้มที่บอกเธอสิเลียนมาไล่ตีดอกให้บอกเธอเลียนไปพุ่นซุ้มที่ถูสิไล่ตีมอยู่พูด
แมนอยู่ส่วนบ่อย่าตัวมุข่อยเด้อ
แม่น เป็นครู
เฮ้ยป้าป้าเฮา
ครูตัวบ่ได้
ไปไปไป
โอ้ย ครูฝากเด้อเด้อแม่สุริยาครูเมื่อยครูเมื่อยโอ้ย
ลงใจไปแล้ว
เฮ้ยไม่เอาเนี่ย อ๋ออ๋ออ๋อเป่า
นี่คือหน้าคนคุณหือนก
อย่างดับนี้โอ้ยลมคูบมาตอนนี้โอ้ เก็บหลายบาลาฮะเป็นจังไดมาจังไดอย่างเนี่ย
พวกผมไป ตีกับซุ่มเทคนิคมากครับ
โอ้ตะบักกะ
บักท็อป
นั่น
บักท็อปอีหลี ปาดแตงทอ
เอ้ยมันตัวนี้
มึงมาดิ มึงมาดิจิตี้
โอ้ยเดี๋ยว
มันก็ว่าไปหาลำหาเลียนหา สูงเมื่อไรตีกันฆ่ากันอยู่ติฮะ
ใจเย็นๆเพียว
เขาน่ะมาตีพวกกู พวกกูน่ะไม่ได้ไปหาตีเขาดิ
กูบ่เสือใส่พยานมึงฮะ
ผมเป็นพยานครับ
แมนบัด
ใส่ มึงของเงินอีแม่ว่าสิไปเรียนพิเศษหาตั้งห้าพัน อ๋อ หรือว่า มึงเอาเงินแม่กูไปติดเกมไปเล่นการพนันยศ
หุบปาก
มึงติดหนี้เขาไหมบอเขาก็เลยมาเด่นไล่ขาไล่ตีมึงอยู่นี่ฮะ
มึงเศร้าบอกแล้วแพ้ว กูเสียยังมันคือเรื่องของกู โอ้ยหามเฮ้ยเบิดอารมณ์ ไป
กูสิไปบอกอีแม่
ผมเป็นพยานครับ
สีบักห้านี่ก็ได้เดี๋ยวโมโหกู
เดี๋ยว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 แพ้ว
ขาขาคู่
เดี๋ยว อันนั้นน้องไส้เธออีหลีติแพ้ว
แม่นเหรอจ้าคู่คู่ว่ามันสัวคู่ว่ามันเลวค่ะบอน้องครูน่ะนะ
โล
คิดแต่เรื่องคิดแต่เรื่องเดียวคู่หนูก็ได้
อย่า เธอจะไปใช้มันเนี่ย มันเหมือนขาบเลยเนี่ยก็เลยกับบริเลียนเลยเนี่ย
พัน พันแล้วว่าผัวเจะความเป็นผู้จัดการโฟก
เอาได้หาไม่ได้เก่าแล้วเนาะจะว่าฉันว่าสีต่อแพ้วเอ้ย ในๆกับบริเลียนแล้วลาบนี่ ลองเพลงฟอนมันมันอยู่หนากกโพ่เนี่ยทุกคู่ฟังซะ
หนูก็ว่าจังสั่นล่ะค่ะ
มา อย่ามาผี มาแม่แม็ก
เออครูครับครู
แหง แหงฝึกแหงหมองเก้าบักนี่ก็เลย